คืนหลอนบ้านร้างกลางป่า ค่ำคืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางป่าลึกชาวบ้านต่างพากันเล่าถึงตำนานเก่าแก่ที่ถูกส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นว่ามีผีดุร้ายเฝ้าสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นั่นคือบ้านร้างกลางป่าบ้านไม้เก่าแก่ที่ดูผุพังและเงียบสงบในตอนกลางวันแต่เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเรื่องราวสยองก็เริ่มขึ้น กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่มาจากเมืองใหญ่อยากลองของพวกเขาตัดสินใจจะไปพิสูจน์ว่าเรื่องผีบ้านร้างเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าขู่เด็กๆพวกเขาเดินทางไปในคืนเดือนมืด แสงไฟฉายคือสิ่งเดียวที่ช่วยนำทางเข้าสู่ป่าอันเงียบสงัดเสียงฝีเท้าบนใบไม้แห้งเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้พวกเขารู้ว่าตัวเองยังอยู่ในโลกจริง เมื่อมาถึงบ้านร้างพวกเขาก็พบว่าบ้านหลังนี้ดูเก่ากว่าที่พวกเขาคิด ประตูไม้ที่บิดเบี้ยวกำลังส่งเสียงเอียดอาร์ตในสายลมที่พัดมาไม่ขาดสาย ภายในบ้านมืดสนิทมีเพียงแสงไฟจากไฟฉายที่ส่องให้เห็นฝุ่นหนาเกาะตามผนังไม้ที่ผุพังพวกเขาเริ่มสำรวจไปรอบๆอย่างใจเย็นแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเธอได้ยินอะไรไหมหนึ่งในพวกเขากระซิบเสียงบางอย่างดังมาจากชั้นสองของบ้านเป็นเสียงเหมือนใครบางคนกำลังลากขาไปตามพื้นพวกเขาเงี่ยหูฟังให้แน่ใจ แต่เสียงนั้นกลับเงียบลงทันทีที่ทุกคนตั้งใจฟัง ความรู้สึกเย็นวาบเริ่มเข้ามาแทนที่พวกเขาตัดสินใจเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสองเสียงบันไดไม้ลั่นดังทุกครั้งที่พวกเขาเหยียบลงไป เมื่อถึงชั้นบนพวกเขาก็พบห้องหนึ่งที่ประตูเปิดแง้มเล็กน้อยกลิ่นเน่าเหม็นอย่างรุนแรงโชยออกมาเมื่อพวกเขาเปิดประตูเข้าไปสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนต้องยืนนิ่งตะลึง ในห้องนั้นเต็มไปด้วยกระดูกและที่กลางห้องมีเงาดำร่างหนึ่งนั่งหันหลังให้พวกเขาร่างนั้นกำลังพูดอะไรบางอย่างเบาๆแต่ไม่ชัดเจน ออกไป เสียงนั้นเริ่มดังขึ้นทีละน้อย อย่าอยู่ที่นี่ แล้วเงาดำนั้นก็หันหน้ามาหาพวกเขาใบหน้าที่ซีดขาวและดวงตากลวงโบเหมือนคนที่ตายไปนานแล้วพวกเขารู้ทันทีว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้อีกต่อไป ทันใดนั้นพวกเขาวิ่งหนีลงมาจากบ้านด้วยหัวใจเต้นรัวทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังแต่เสียงลมหายใจเย็นเยือกยังคงตามมาไม่หยุดหญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจับข้อเท้าของเธอไว้ เธอกรีดร้องแต่เพื่อนของเธอหันกลับมาช่วยไม่ทันเธอถูกดึงกลับเข้าไปในบ้านทิ้งเพียงเสียงร้องโหยหวนที่แผ่วเบาจนเงียบลงไปในที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบเพียงร่างของเพื่อนเธอที่วิ่งหนีมาได้แต่ไม่มีใครพบร่างของหญิงสาวคนนั้นอีกเลย